สวัสดีสวัสดียามเช้าเนาะ ตอนนี้อยู่ที่หลัก35เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เวลาก็ประมาณ 5:30เนาะ เส้นทางตัวนี้จะเป็นเส้นทาง ระหว่างเมืองจำพอนเนาะทางนี้แม่นเมืองจำพอน เมืองชนบุรี ส่วน ไปทางหน้า ลงไปเรื่อยๆก็แม่นจำปาสักปากเซ เนาะ ลงไปพุ่นพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศในยามเช้าเนาะ ณที่หลัก35พี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณ5โมง 5 โมงตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง นี่พี่น้อง เขตอนุรักษ์โป่งมังแห่งชาติ ก็คือบ้าน ที่ข้าพเจ้าจะกลับ ไปนั่นล่ะเนาะ55หลัก ตัวนี้ ต่อมาดงลิงหอไตรปิฎก หนองปลาฝา เครื่องของก็ช่วงนี้ขายดีอยู่บ่แม่
ตรงนี้
ก็ขายไปซะแล้วเนาะ คนเที่ยวกันหน่อยเนาะ
ขายบ่ดีจ้ะ ขายบ่ดีกูเทื่อนี่บ่ได้กลัวซำนี้
เพราะว่าคนมันน้อยเนาะมันบ่มีเด้แม่นบ่
อีหยังมันก็แพงเขาเจ้าก็ประหยัด
แม่นๆๆๆ
แต่กี้เนี่ยโอ้ยคั่วไก่นี่30-40โตซำนี้นี่ขายแล้วยุ่งยาก
อันนี้นี่มันใกล้ลาดเลยแม่นบ่นี่
ไก่พันธุ์ ไก่ละก็มียังบ่ได้คั่ว แล้วแต่
มันขายยากเนาะซุมื้อนี้เนาะอิหยังก็ได้
ไก่ลาด
แพง หยังก็แพง
ไปซื้อมาก็ได้
คนสิซื้อก็พัดบ่มี <laughs> คนสิขายก็
คนที่ซื้อมันก็บ่มีเงินประหยัดเพราะว่า
หลาย แม่นๆๆๆเอ้าเฮ็ดหยังก็ คือว่าหั้นแหละ
โอ้ย สิซื้ออันนั้นอันนี้ค่ะ ประหยัดไปแน่เงินสิซื้อนู่นนี่ค่ะว่า
แม่นแหละ
ไม่ได้ขาย
เงินทุกกีบทุกสตางค์เป็นมีค่าหมดนะหยังว่า อันนั้นก็โน่นนี่นั่น ใช้จ่ายครอบครัว
โอ้ยสวย ฮะ ไม่โอเค
ปิ้งไก่พี่น้อง
ซอยบ่ซ้อมนะ
เอาปิ้งหนึ่ง เอาตัวท่านใส่น้ำมัน <laughs>
บ่เอาน้ำมันบ่เด้
โดยเอาตัวนั้นก็ได้ ปิ้งไว้ข้างใน ปั่นเข้าก่อน <laughs>
เพื่อรถสิมา
แม่น รอท่า
ได้จกใส่ติ๊กค่ะในคันเห็นแล้ว
บ่ทันมาเนาะ หน่อยมีอยู่ดอก สิมา คันสิได้คนได้อยู่ซิโน่หั้นดอกคือก็แต่เขาเจ้าลงซิโน่หลาย ก็น่าจะได้อยู่ เพราะว่าคิวเต็มได้เมื่อวานเนี่ยโอ้คิวแต่ละคันเต็มเต็มเต็มหมด
124
ว่าลืมเก็บเงินน่ะนึกว่า6 ปี <laughs> ไป5,000แต่ว่าค่ำแล้ว
ทำก็ได้ทำก็ทัน
แม่นทันแต่บ่นึกถ้าว่า เลขมันออกเอ้าเก็บเงินบ่
นี่วัน วันพฤหัส
มื้ออื่นก็ออกอีกมื้ออื่น
อันนี้เมื่อคืนมันออกเลขอื่นจังเลย ฮะ วันค่ะ คนบ่มีบ่ถือแล้วโอ้ยไฟไหม้เลย
แม่น บางตั้งใจซื้อแท้บ่ซื้อ
มันสวยแล้ว โตไปซื้อเลข